ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่Nakarin มีดหมอได้ เข้ามานั่งทักทายนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผมNakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางนะ ของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สำคัญวันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็น มีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะ ก็เนื่องจากว่า หลายๆคลิปนะครับก็ ที่ทำไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ ได้นำเอาเกี่ยวกับ มีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับนะพูดถึงหลวงพ่อรุ่งก็ คงจะเป็นที่ทราบกันดีนะครับสำหรับคนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะ ก็วัตถุมงคลหรือว่า มีเทพศาสตราของหลวงพ่อรุ่งนั้น ถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมถือว่ามีเพียงน้อยนิดนะครับนะ มีดหลวงพ่อรุ่งนี่เรียกว่าหายากเลยทีเดียวแหละนะ เอาละครับก็วันนี้ก็จะนำเอาเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ ฝักไม้นะแกะลายพ่อปู่ฤาษีนะ มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตเลยนะครับก็จะ หยิบเอามาให้ท่านได้ ชมเลยนะครับนี่นะเป็นเล่มนี้นะครับเป็นเล่มนี้นะ ก็จะไม่เสียเวลาเยอะนะครับนะ นี่นะครับเป็น ยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะ เรียกว่าเป็นมีดที่ หาได้ยากนะครับนะอย่างที่ได้เคยเรียนไปนะครับว่า มีดหลวงพ่อรุ่งนี่ก็ ไม่ง่ายเลยนะครับไม่ง่ายเลยที่จะ มีไว้ในครอบครองนะหากใครที่ มีไว้ในครอบครองก็ถือว่าเป็นบุญวาสนานะครับนะเป็น คนที่มีความโชคดีต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ นี่นะครับก็ จะเอามาให้ท่านได้รับชมนะวันนี้นะ ก็ ดูนะครับความ เขาเรียกว่า มาพิจารณานะครับนะเข้ามาดูเข้ามาพิจารณากันนะ นี่นะครับนะก็ ถือว่าเป็นมีดที่ มีความคลาสสิกเลยทีเดียวนะ เอาล่ะนะครับก็คือในมีดหนึ่งเล่มนี้ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็3ส่วนใหญ่ๆนะครับนะหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนะ สองนั้นก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะ และส่วนที่3นั้นก็จะเป็นใบนี้เราค่อยเข้าไปดูกันนะ นี่นะครับนะก็ หลักการดูนะครับหลักการดูนะ มีเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับทุกองค์ทุกท่านนั่นแหละนะ อันดับแรกคือให้เข้ามาพิจารณานะครับในเรื่องของความเก่านะ อันดับที่2นั้นก็ให้มาพิจารณาในเรื่องของความ เป็นธรรมชาตินะครับนะฝึกอ่านนะฝึกอ่านความเก่าอ่านความเป็นธรรมชาตินะ ให้ได้นะครับนะ อันที่3นั้นก็ฝึกอ่านถึงความเป็นจริงนะ ถ้าจะเก่าก็ต้องเก่าให้จริงนะครับนะเก่าให้จริงนะ ถ้าจะ มีธรรมชาติก็ต้องธรรมชาติให้จริงนี่นะครับนะ ก็มาพิจารณาถึงในเรื่องของไม้นะครับนะ มีความเก่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรแหมนะครับนะจะเป็นเชือกจะเป็น แปะตังหรือจะเป็นเงินนะครับนะ ก็มาพิจารณาดูนะครับนะ ถึงความเก่าความเป็นธรรมชาติอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็อยู่ที่ มุมมองแต่ละท่านนะครับนะ พอมีแต่เล่มนั้นก็คือต่อให้ผมบอกว่าเก่าแค่ไหนนะ บอกว่าใช่แค่ไหนนะครับบางท่านก็บอกไม่ใช่บางท่านก็บอกไม่เก่านะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของมุมมองแต่ละคนแต่ละท่านนะครับนะจึงมีคำกล่าวอยู่ว่า สองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะ เพราะนั้นคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ เอาล่ะนะครับพอดูในส่วนของภายนอกไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มาดูในส่วนของ ภายในนะครับนะภายในนี่นะ เรียกว่าเป็นลายที่หาดูได้ยากหาชมได้ยากนะครับนะลายแบบนี้นะ เป็นเสมานะครับนะ ใบโพเปลวเพลิงนะ ที่สำคัญก็ สันมีดนะครับสันมีดหลวงพ่อรุ่งนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า มีตะกรุดนะครับนะมีตะกรุดฝังอยู่นะ มีตะกรุดฝังอยู่นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ ท่านได้เห็นนะครับนะรายละเอียดต่างๆนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกันนะ การ อุดข้างอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ถือว่า มีความเขาเรียกว่า ปราณีตต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ นี่นะครับนะเป็น ลองเข้ามาพิจารณาในเรื่องของความเก่านะครับนะ ความเก่านี่นะ ก็เรียกว่านะครับนะ เป็นลายก็เรียกว่าเถาวัลย์นะครับนะ นี่ก็มีความนะมีมนต์เสน่ห์นะครับนะ ในเรื่องของผมจะใช้เวลาประมาณสัก10 กว่านาทีนิดหน่อยนะครับนะสำหรับ คลิปนี้นะ ก็ไม่อยากที่จะใช้เวลาให้เยอะนะครับนะก็หากชมแล้ว ท่านไหนนะครับนะ มีข้อสงสัยนะครับหรือว่าติดตรงไหนอย่างไรก็ สามารถที่จะ โทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะ นี่นะครับนะพยายามจะซูมให้ท่านเห็นในเรื่องของ คราบไคลสนิมนะ ความเก่าหรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับธรรมชาตินะครับนะกับใบมีดนะ นี่นะครับนะเป็น คราบไคลนะครับนะ อันนี้ซูมให้ท่านได้เห็นเต็มที่แล้วนะครับนะให้เห็นแบบนะ จะๆเลยนะครับนะ ก็ลองเข้ามาพิจารณาดูนะครับนะก็ ผมเองก็คงจะไม่ได้บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะต่อให้บอกไปนะ แต่ถ้ามีดไม่ใช่ของไม่ใช่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ ก็เรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนี้แหละนะครับนะ ทีนี้ก็นะครับในส่วนของกันนะครับนะกันก็ท่านจะเห็นว่านะครับ กันแบบนี้จะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะเป็นกันที่ ในยุคโบราณนะครับนะใช้อลูมิเนียมนะครับใช้ขาปินโตนะ ก็คือนะครับ มารัดนะมาเป็นกันนะ ที่สำคัญกันแบบนี้นะครับก็ เป็นกันในยุคโบราณนะ มีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. เขาเรียกว่าก่อนปีพ.ศ. 2450 นะ ก็สร้างก่อนมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ มีดที่หาได้ยากนะครับก็ต้องมีมีดหลวงพ่อรุ่งนี่แหละนะครับนะกับ มีดหลวงพ่อเงินนะวัดพระปางเหลืองนะครับนะ ใครบอกว่าหาง่ายนะครับนะไม่มีนะ ไม่มีนะครับนะ ที่หาได้ง่ายก็คงจะไม่ใช่แล้วล่ะนะครับนะ อันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนี้เลยนะ ที่สำคัญนะครับที่สำคัญนะ ก็ ที่กันนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะเป็นจุดสำคัญนะเนื่องจากเป็นจุดที่เขาเรียกรวบรวมมวลสารสำคัญนะเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือจะเป็นแผ่นตะกรุดนะ จะเป็นผงนะครับต่างๆก็จะถูกบรรจุเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับตามที่ท่านได้ เห็นอยู่นะครับในขณะนี้นะ นี่นะครับก็ถือว่าจบแหละนะครับนะแน่นปึ๊กเลยนะครับนะ แล้วก็มาดูในส่วนของนี่นะครับนะ ด้ามอีกนิดนึงนะครับด้ามอีกนิดนึงนะ ด้ามนี้เป็น พญางิ้วดำนะครับนะเป็นพญางิ้วดำนะ ก็แกะด้วยพ่อปู่ฤาษีนะ พ่อปู่ฤาษีนี่นะครับนะตรงเสียนก็ คงจะไม่ต้องไปบอกว่าเก่าแค่ไหนอย่างไรนะครับนะ มีเล่มนี้สร้างก่อนปีพ.ศ. 2450 นะ ก็คือลองเข้ามาพินิจพิจารณาดูนะครับนะ หากเห็นว่าใช่นะครับนะอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ตรงไหนอย่างไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะ ก็ในทุกคำถามมีคำตอบนะครับก็จะไม่ได้ตอบในเรื่องของ เกแท้เท่านั้นเองนะครับนะส่วนเรื่องอื่นๆก็ ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีนะ ติดตรงไหนอย่างไรก็ให้ เข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับนะ ด้วยเบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ 11 กับ 14 วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็หากท่านชมนะครับในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะ หากท่านเห็นว่าชมแล้วนะครับนะมีประโยชน์นะ ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าเก็บข้อสงสัยอย่าเก็บปัญหาเอาไว้นะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่ายินดีนะครับนะ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ